อน
ไม่พ่อ
ขอหนีก่อน เฮ้ย โอเคกำลังเปิด PVP Light Beam
เหี้ยอะไรกันเนี่ย
Light Barrage โอ้ my god เออเหมือนหล่อ เออ
ตาไม่ค่อย
เออ Light Beam เออ โอ้โห นี่เปิดคลิปมามีแต่อะไรเนี่ย เอานี่ใครเนี่ย
เหลือพันกว่าว่าจะแตก
เออมัน one shot กูตายเลยเฮ้ย
เพราะมันจะตีผมตายแหละ
โอ้ย
มันหนีแล้ว
โอกาส เฮล
เอ้ย แล้วกูจะฟาร์มยังไงเนี่ย
คำสัตว์หาง
อุ้ยใครฆ่ากูวะ เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย คอมกูแหลกไม่เห็นใจเลย
จับตูดมันจัดอัดหน้าเข้าไปหนึ่งที มันเติมรถจักรยาน
Dragon Bullet
ขึ้นหนาปีกไก่ทอด
Bow Pistol
อันดอก
ตีไม่ได้หรอกควาย
มาเลยนี่
<laughs> ตีไม่ได้หรอกเว้ย
ทำไมเราตีมันไม่เข้าวะ
ตีไม่ได้หรอก ตีไม่ได้หรอก
เอามันตีไม้อยู่กับพวกเราเนี่ยโอ้ยเสื้อเหลืองนี่น่าตูด
โคโรนา
เอ้ย นี่
ปาโก
มัน Civil War
มีเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่
นี่มันหนัง Civil war เป็นหนัง Civil war ที่โคตรยิ่งใหญ่เลย กูควรอัพเลือดให้เยอะแล้วแหละ ค่ะ
แล้วกูรู้จักแทงพุ่งยา
พูดจริง ควรอัพเลือดให้เยอะเลยแหละ ไว้ Light Beam
แล้วเราโคตรระเวล
โอ้ เช็ด
เฮ้ยไอหนึ่งสองไอหนึ่งสองใกล้ตาย
โอ้โห โอ้เดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้ว เดี๋ยว
มันจะได้พีแจกคนจะ
เดี๋ยว กลับฐานก่อน เออไอเชี่ยไม่โดน
โอ้โหขึ้นหนักอยู่รู้
เออ หนีแป๊บ เออ
จับ
นี่ Light Barrage ปั๊บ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  เฮ้ย
มันรู้ผมมันรู้ผม
พลังใครวะเนี่ย
ผมรู้ผมคนเดียวเลยไม่ไหวเลย
โอ้ยเรือเราจะแตกเรือเราจะแตกแล้ว มันไปทำลายเรือเราอะ ไม่ทำร้ายเว้ยเจอท่าเบรกแดนหน่อย
เออ
เจอท่าเบรกแดนไอ้เชี่ยเอ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง แตกแตกกระสุนปีกไก่ทอด
เออ ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่
อุ้ยอย่างแรงอย่างแรง
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
สูตรรวมจากอันหน้า
เดดลี่รัช
เฮ้ยใครวะ
เออ
เมื่อกี้ใครมาแจมไม่รู้มันโดนผมฟาด skill เดียวมันเลือดแดง
เออ เช็ดไม่ตาย อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวจิโน่เป็นตัวล่อให้ก็ได้จิโน่ไม่ได้เปิด PVP
พวกเราเวง
นี่มันเหตุการณ์ Civil war
จังหวะนี้จะ
ไอ้โฟเกนนี่มันยิ่งกว่าหนังกัปตันอเมริกา Civil war อีกนะเว้ย ชิบหายแล้วก็อยู่ในดงตีน
เขาต้องการให้ศัตรูยืนนิ่งอ่ะเขาจะได้ ตกน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาเป็นตัวล่อ เฮ้ยมันตีกันเองวะเฮ้ยมันตีกันเองหมายความว่าไงวะ มันตีกันเองนี่หมายความว่าไงวะ เฮ้ยไปไหนวะเฮ้ย
เขาเปิดพลังได้คนเดียวเปิดพลังจีนแดงนั่นนะ
เฮ้ยกูชิบหายแล้วกูอยู่ในดงตีน เอานี่ไง
นักเลงใส่เดี่ยวกันสู้กันคนละเสี้ยงเลย
นี่มันกัปตันอเมริกา Civil war ไปแล้ว เออ
นามิวาโนะเหรอ ว่านามิสีดาวควรเก็บเอาไว้นะเฟิร์ส นามิวาโนะโคตรโกงเลย
โอ้ยนอ นี่กะจะเปิดคลิปดีๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแม่งเกิดเหตุการณ์ Civil war
เราจะได้ฟรีแจกคนไหมเนี่ย
อันนี้มันจะกลายเป็นคลิป อันนี้มันจะกลายเป็นคลิป Civil war แล้วเนี่ย
รู้ ตะลุมบอลปีซ้ำโอ้ยอะไรเนี่ย
นี่มันกลายเป็นคลิป Civil war ไปแล้วนะเนี่ย เชี่ย
โอ้โหฮาคิสังเกต
เขาบอกกันจะคึกได้เลยเหรอ
มันเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผมเองนะ
เรามาสู้กันไหม
JeenoKungZ CH นะวันนี้นะก็จะขอ
ตัวเล็กเกินไป
วันนี้ก็ขอโทษด้วยนะที่มาเปิดกลางคลิปอย่างนี้นะก็ เกิดเหตุการณ์ Civil war กัน เอ้ยโฟเกนทำไมเอ้ยโฟเกนทำไมมึงน่ารักจังวะเฮ้ย โฟเกน มึงโคตรน่ารักเลย เฮ้ย
กัดไข่แม่เลยจะกัดไข่มึง
โอ้ยเหี้ย
เอาหาย
คนในแคนนี่ใครเนี่ยมอสเนี่ย คนในแคนนะเว้ย
ก็กลับไง
พี่มาแล้วทำงานเสร็จแล้ว แป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง
เอ้ยเดี๋ยวกลับใจเย็นใจเย็นนี่มินาโตะ
บอกให้มอสหน่อยดิ
เมื่อกี้มินาโตะ โอ้ย แหลกเลยกู
เฮ้ยมันมี
แล้วจะ พี่แจกคนไหมครับพี่แจกคนไหมครับเนี่ย
จีโน่เขาวัดกันออกตาก่อนนะ
ไม่เดี๋ยวพี่ไปคุยกับเพื่อนพี่ให้ว่าพอแล้วพอแล้วแป๊บนึง
โอเคพอละ
เราจะได้1-1กันไหมเนี่ยอยากได้ผลแล้วเนี่ยเฮ้ย เกา
มันไม่หยุดอะ
ชื่ออะไรนะ
ไอเหลืองมันไม่หยุดอะสายเหลืองมันไม่หยุดอะ
<laughs> สายเหลือง
สายเหลืองมันตามอะ
สายเหลืองมันไม่จบใช่ไหม มันไม่จบ
ใช่ไอเหลืองมันไม่จบ
เดี๋ยวนะครับ
โอเค
พี่จำโคตรยาก ครับเมื่อไหร่เพื่อนจะกลับมาพี่อยากได้ อยากขัดแล้วอ่ะ
เพื่อนกลับบ้านตี
นี่นะเชลี ฮะ
เพื่อนกลับบ้านตีหนึ่งลืมไป รหัสที่จะให้เวลตัน กับฟุตเวลตันมีดาบโซโลสองดาบ
ว้าว
แน่นอนผมจะเอาอยู่แล้วเพราะว่าผมกากมาก แต่ผมเล่นเกมที่เก่งนะ
มาพี่กันละ
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยว
พี่ไอ มันมีแต่พวกพี่ปื้มอ่ะ
มาครับ
พี่คุยทั้งหมด
จีโน่
สาม
มาเลย
เฮ้ยระวังนะ
ใครอยู่ไหนวะใครอยู่ไหนใครอยู่ไหนบ้างใครอยู่ไหนบ้าง
สาม สาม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 คนเพื่อนพี่เอง
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่ไอก่อน สวัสดี เฮ้ยใครวะเนี่ยอ๋อกลับนี่เอง
อ๋อได้พีกันก่อนเพราะผมชุดสุดท้าย
เพื่อนพี่เองเพื่อนพี่อย่า
โอ้ stop stop <laughs> เฮ้ย
มา
ถ้ากูเล่น <laughs> ฟิส stop <laughs> ฟิส stop
ไป เพื่อนพี่ทั้งหมดแล้วนะไอ้พวกเนี้ย ที่พี่ตีมันที่เห็น มา
เอาเริ่มจะดู ผมจะดูพี่ไอซ์กับ จีโน่สู้กัน
เอา ไม่เอาไอ้โฟเกนก่อนนะ ใครเอาใครสู้กันนะ
เอา โบเกนกับใครโบเกนกับใคร
โอเค
เอาแล้วกัฟไม่สู้เหรอ
กลับไม่สู้เหรอวะ
สู้ก่อนไง สู้กันคนไหนอยู่รอดถึงคนสุดไปเลยเข้าไปสามคนคนไหนอยู่รอดถึงคนสุดท้ายผมเข้าไปพีพีด้วย
กูตายอยู่แล้วแหละเพราะว่า
เดี๋ยว
กูตายอยู่เลือดกูตายอยู่แล้วแหละเพราะเลือดกู600เอง
แล้วพอคนสุดท้ายพีพีถ้าเกิดชนะผมก็ให้คนแสนถ้าเกิดแพ้ก็เริ่มใหม่
โอ้ย
ไอ้โฟเกนมึงเข้ามาเลยมาเข้ามาน้องเข้ามา เร็ว
นี่ไม่ต้องการผมอย่างนั้นเหรอ
โอเคน่าจะสงบแล้วแหละเหตุการณ์ Civil war
ไม่ต้องรอก็ได้ เริ่มกันไปก่อนเดี๋ยวผมลงรอบสุดท้าย
<coughs> สู้กันได้ยังเนี้ย เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้องพีพีสามคนเข้ามาเลยเร็ว
ถ้าเป็นฮีโร่
โฟเกนพี่
เข้ามาเร็ว
<laughs>
ใช่ไหม ถ้าได้กูชนะใช่ไหม ได้
ไอ้ ไอ้
ห้ามลืมครับ
อืม
ห้ามลืมครับ ฮีโร่อย่าเพิ่งตี
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
<laughs> โอเค โอ้ย กูตายตั้งแต่หมัดแรกแล้วชิบหาย เชี่ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้เมื่อกี้ไม่ทันดูเลย
กูตายตั้งแต่หมัดแรกแล้วเฮีย
เดี๋ยวยังไม่เห็นเอาไว้
กูตายตั้งแต่หมัดแรกแล้ว <laughs> เสียเบอร์
แล้วบอลมีเรื่องเหรอ
ไอดีนี้ ไอดีนี้ผมไม่ได้ขโมยใครมานะครับ มีคนเขาให้มา
จีโน่พี่ว่าจีโน่ควรจะไป
จิโน่ว่าจิโน่ควรอัพเลือดนะ
ไม่จีโน่
เร็วๆสู้กันสู้กัน
ไม่พี่ขอถามก่อน
มาสู้มาสู้มาสู้
ไม่ใจเย็นก่อนจีโน่เปิดมาตั้งแต่คิดว่าไอ้พอยอ่ะจีโน่มีพอยอยู่เท่าไหร่พอยเอาไว้เอาอ่ะ เปิดกล้องแล้ว เปิดกล้อง
แล้วพี่มา PVP กับผมมา
โอ้ยใจเย็นดิ ดูมัน
หมอเอ้ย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 ทำไมมัน ตีเจ็บจังวะ
เจ๊ผลอะไร
ใช้ผลแสงนะเว้ย เออ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้คลิป Civil war มั้งนะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะไอดีนี้ไม่ใช่ ไอดีนี้ไม่ได้ขโมยใครมานะ มีคนให้ครับ คือคนนี้เลย คนนี้เลย คนนี้เลย
ยังไม่ได้ PVP แจกผลไปได้ปิดคลิปทำไม
คนนี้เลย คนนี้เลย PVP
พี่ว่างั้นแหละยังไม่แจกผลปิดคลิปแล้วอีกค่ะ โอเคเข้ามายัง
เขายัง
มันเข้าแล้วไอ้โอเคอ่ะใช่ไหม
โอ้
จีโน่ จีโน่จีโน่กระโดดดิกระโดดให้พี่ดูหน่อย
เนี่ย
โอเคเปิดเมนูกดเปิดเมนูเปิดกล้องด้วยเปิดเมนู
เปิดเมนูแล้วก็เปิดกล้อง ทำไมอ่ะ
ที่ชั้นแรกอีก ไม่หันไปศูนย์เหรอ จีโน่ อันนี้มันสายนะอันนี้มันสายผลเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ก่อน นี่ เดี๋ยวพี่จะดูว่าอันสายไหนโอเคพี่ว่าจีโน่ควรเล่นสายผล
เดี๋ยว นี่นะ นี่นะ
ใช่ อ๋อ สายดาบกับผลปีศาจให้เล่นดาบกับผล ไหนดาบอะไรดูดิดูโชว์ดิ ดาบอะไร
เซเบอร์
เซเบอร์
เพื่อฮาคิ
ดาบเซเบอร์
กดเจกดเจเพื่อฮาคิ กดเจ
เออรู้
เอาพี่แกขา ไป
ก็มันขาดำนี่
ไอ้โปเกนมาเร็วๆดีเฮ้ย
โอ้ย ขี้เกียจรอแล้วเอาไว้ว่าสำหรับ นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ
แล้วแต่ครับเข้ามาเร็วๆจอยจีโน่ตามเลยไม่งั้นก็จอยพี่มาก็ได้
สำหรับนี้ สวัสดีครับ บาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเวลเยอะเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเวลเยอะนะครับคุณผู้ชม
มา